รถสองแถวรถโดยสารครับผม มิตซู L สองร้อย กระบะตอนเดียวมีหลังคามาให้นะครับ คันนี้เป็นรถโทนสีแดง แต่งล้อแม็กอย่างสวยเลยครับทุกคน ทุกอย่างรอบคันดีหมดครับผม แต่งซิ่งแต่งสวย เครื่องยนต์นี่มีไอนิดหน่อยครับผม พร้อมใช้ภาษีขาดไม่เกินครับผมสองห้าหกห้าครับ พร้อมเล่มพร้อมทะเบียน เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมตัวนี้ นะครับคัสซีสวยไม่มีผุครับผม ภายใน ไม่กิ๊กแอร์เย็นฉ่ำ สภาพนี้นี่ ถือว่าหาได้ยากนะครับหาดูได้ยากนะครับ ทำสีมาอย่างสวยเลยนะครับ ล้อแม็ก นี่ครับ ที่นั่งไม่มีครับผมมีแต่หลังคา หลังคานี่ก็ มุงด้วยพื้นเลสนะครับผมโดยมากก็เป็นพื้นเลสนะครับ ช่วงล่าง ตัวทางรถ ฝาข้างฝาท้ายครับ ทุกอย่างเป็นเลสพื้นเลสครับผม ฝั่งขวานี่จะมีรอยบุบนิดหน่อยครับผม ไม่แน่ใจว่าไปชนไปเฉียวอะไรมานะ เดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ของเขาหน่อยครับ เครื่องยนต์ L สองร้อย ครับมิซูไซโคลน ตัวนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ มีคอมแอร์นะครับผมคอมแอร์ มาให้นะครับผม มีเตรลมด้วยนะครับผมนะ อย่างดีครับ สภาพเครื่องก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม รถไม่เคยผ่านการเฉี่ยวชนมาครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูครับผม แบตรู้สึกว่า จะเสื่อมสภาพหรือเปล่านะ แต่ว่าเราก็ นี่ครับมีเจ้าตัวนี้นะครับผม คาปา เป็น พลังงานแบตเตอรี่ พลังงานสูงครับเดี๋ยวจะลอง พ่วงดูว่าสตาร์ทติดง่ายไหมเอาใครสนใจก็ขายครับผม สองพันห้าร้อย ครับครบชุดเลยมีชุด ขั้วคีบมาให้ครับผมตัวนี้นะครับ เอาเดี๋ยวเราจะสตาร์ท ติดเครื่องนะครับผม ก่อนอื่นก็เผาหัวนิดหน่อยครับผม อ่ะสตาร์ทแล้วครับ ตัวนี้สตาร์ทง่ายมากครับผมคาปา สตาร์ทติดแล้วครับ ตอนนี้สตาร์ทติดแล้วครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อย มาดูครับผม ไอไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ไอไม่เยอะนะครับผม เสียงดีมากครับ น้ำดันไม่เอ่ย น้ำไม่ดันครับผม น้ำวนปกติครับผมน้ำวนปกตินะครับ เอาเดี๋ยวจะลองขับให้ดูครับผม อ่ะเดี๋ยวจะลองขับให้ดูครับ จะลองขับให้ดูครับ แรงมาก แรงมาก เช็คเบรกหน่อยดีเลย เครื่องยนต์ยังโอเคอยู่ โอเคครับผม สนใจก็โทรมา ศูนย์ แปด ศูนย์